สวัสดีครับอ่าก็วันนี้นะครับจะมาวิเคราะห์กราฟนะครับประจำสัปดาห์วันที่ สิบสองพฤษภานะครับ ดูจากตารางข่าวแล้วนะครับตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เนี่ยนะครับ วันที่น่าสนใจก็จะเป็นวันวันพุธนะครับตอนสองทุ่มเนี่ยเฟดนะครับข่าวเฟด กับวันพฤหัสนะครับข่าวปอนตอน ห้าโมงเย็นนะครับ อ่า ห้าโมงครึ่งนะครับ ดูจากข่าวแล้วเนี่ยนะครับผมไม่ค่อยจะให้ความสำคัญกับข่าวเยอะนะครับก็แค่ดูไว้ว่าเออควรจะหลบตอนไหนอะไรประมาณนี้นะครับหรือควรจะเข้าหลังข่าว นะดูดูดูโดยรวมแล้วเนี่ยนะครับข่าว ไม่เยอะนะ ไม่น่าจะเทรดยาก นะครับอันนี้เป็นการคาดการไว้เท่านั้นนะครับอ่ะโอเคอันนี้เราเรามาดูกราฟจริงนะครับ วันก่อนวิดีโอที่เราวิเคราะห์ไปเนี่ยนะผมไปกดพอร์ต เอช สี่ แล้วกดกราฟ day มันมีเส้นออเดอร์บังนะครับเดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกไป นะครับอ่ะนะครับเรามาดูกราฟ day นะครับกราฟ day อี ยู เนี่ยนะครับ อี ยู ตอนเนี้ยนะครับกราฟมันจะเป็น trend trend ลง นะครับเทรนลงนะครับแต่เป็นเทรนลงแบบเอื่อยๆเหมือนจะเป็นพักตัวนะครับจริงๆอ่ะ อี ยู เนี่ยนะครับดูถ้าดูทรงนะ โอกาสมันอยากจะขึ้นซะมาก ซะมากกว่าแต่ไม่แน่ใจว่ามันรอข่าวอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับฉะนั้นกราฟมันเอื่อยๆเนี่ยสังเกตครับกรอบเนี่ยกรอบแนวเนี้ยนะครับ เนี่ยมันวิ่งป้วนเปี้ยนแถว หนึ่งจุดศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งหก อะไรเนี่ยนะครับอยู่หลาย อยู่เป็นเดือนแล้วตั้งแต่เดือนมีนา นะครับเนี่ยนะมันเป็นเทรนค่อนข้างเทรนลงนะเป็นเป็นเทรนลงเอื่อยๆ sideway นะครับจริงๆมันอยากจะขึ้นมากกว่าแต่เราถ้าดูตอนนี้คือถ้าอยากจะเล่นคือรอเล่นลง ฉะนั้นถ้าเกิดคุณคุณรอเล่นลงเนี่ยแต่กราฟขึ้นโอกาสคุณเข้ามันก็ไม่มีถูกไหมอ่ะถ้ากราฟขึ้นเมื่อไหร่คุณค่อย buy ค่อย buy ตามมันก็ยังทันฉะนั้น อี ยู ตอนนี้นะครับถ้าจะเล่น เล่นทิศทางลงอย่างเดียว นะครับจะเหมาะนะครับอัน อี ยู นะครับ อ่าก็ควรจะเล่น ลงนะครับ ถ้า ถ้าจะเล่นนะครับ อ่าโอเคนะครับต่อไปนะครับ จี ยู นะครับ จี ยู นะครับคล้ายๆกันนะครับทรงคล้ายๆกันกับ อี ยู ตะกี้นี้นะครับ เทรนเป็นเทรนลงนะแต่เป็นเทรนลงแบบเอื่อยๆนะครับเห็นไหม มีนา เมษาพฤษภานะครับมันอยู่ในกรอบราคาเนี่ยนะครับในกรอบราคาเนี่ย อ่า อยู่ สองเดือนแล้วนะครับ ถ้าจะเล่นนะ ก็ควรเล่นลง นะแต่จริงๆมันอยากจะขึ้นมากกว่านี่แค่คาดคะเนล่วงหน้านะครับ แต่เราเล่นตามที่เห็นตอนนี้คือ ถ้าเล่นเล่น sell นะครับ จะเหมาะกว่า นะ ต่อมา เอ ยู นะครับ เอ ยู นะครับ เป็นเทรนขึ้น sideway นะครับ เมื่อวานนะครับ เมื่อวานวันจันทร์เป็นเทรนขึ้นนะครับ วันนี้เป็นเทรน วันนี้นะเป็น sideway อยู่นะครับ มันคือเป็นขึ้น sideway ขึ้นขึ้นเอื่อยๆอย่างที่เคยบอกไปคือเนี่ย อี ยู มันก็อยากจะขึ้น จี ยู มันก็อยากจะขึ้นนะครับ เอ็น ยู มันก็อยากจะขึ้นนะครับ แต่ดอลลาร์มันยัง ค่อนข้างแข็งนะครับ มันเลยขึ้นขึ้นไม่รอด นะครับ ฉะนั้น เอ ยู อยากจะเล่นรอเล่น buy นะครับจะเหมาะกว่านะครับ ต่อมา เอ็น ยู นะครับ เอ็น ยู เช่นเดียวกันนะครับ สังเกตเห็นไหมฮะ ชุดที่มันเป็นตัวทับดอลลาร์เนี่ย นะครับ อ่า ทรงมันจะเป็น กึ่งกึ่ง sideway ซะเยอะนะครับ แล้วโอกาสทิศทางดอลลาร์อ่อนเนี่ย มี นะผมว่าไม่นานนะครับ ไม่นานอาจจะเห็นพวกพวกเนี้ยขึ้นหมดเลย อี ยู จี ยู เอ ยู เอ็น ยู เนี่ยนะเป็นแท่งฟ้าฟ้าขึ้นไป นะครับ ดูทรงเลยแต่ตอนนี้นะครับกราฟมันเป็นกึ่งกึ่ง sideway ซะเยอะ นะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อัน เอ็น ยู เนี่ยนะครับ จะเล่นรอเล่น buy นะ แต่ตอนนี้มัน sideway อยู่ยังเทรดไม่ได้นะครับ ต่อมา ยู เจ นะครับ ยู เจ ชัดเจนนะครับ ยู เจ เป็น trend sideway trend ขึ้นนะครับ เมื่อวานเนี่ยจะเป็น sideway นะ sideway ขึ้น วันนี้นะครับ วันเนี้ย พรุ่งเนี้ยถ้าเกิดมันจบแท่งอย่างเนี้ย นะครับ ฟ้าเงี้ย ดอลลาร์แข็งนะครับ J อ่อน ยู เจ มันเป็นเทรนขึ้น นะครับ โอกาสขึ้น ไปเรื่อยๆมีนะฉะนั้นแท่งมันก็จะทำเป็น แท่งเป็นอย่างนี้ขึ้นไป มันจะมันจะค่อยๆเกาะเส้นเหลืองขึ้นไปครับ เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยเส้นเป็นอย่างนี้ นะครับ อ่าฉะนั้น ยู เจ โอกาสขึ้นต่อนะครับ ถ้าใครเล่นควรเล่นหน้า buy อย่างเดียวนะครับ จะปลอดภัยที่สุดแล้ว นะครับ อ่ะ ยู เจ นะครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้นิดนึงนะครับ อ่าที่มันชัดๆนะครับ โอเค ต่อมานะครับ เอ่อ อี เจ นะ อี เจ เป็น trend sideway นะ ชัดเจนนะครับ ไม่เล่นนะครับ ยังมองไม่ออกครับ มันจะขึ้นหรือลงนะครับ sideway นะครับ อันนี้ไม่เล่นนะ sideway นะครับ ต่อมา จี เจ นะครับ จี เจ sideway เช่นเดียวกัน นะครับ ฟ้าฟ้านะหนึ่ง สอง สองวันแล้วนะ ไม่เล่นนะครับ จี เจ ต่อไป เอ เจ นะครับ เอ เจ เทรนขึ้นนะครับ รอรอเล่น buy นะครับ กราฟมันก็จะเป็นเหมือนลักษณะของเป็น ยู เจ ตะกี้นะครับ มันก็จะเกาะกันขึ้นไป ก็เกาะแท่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ เป็นอย่างเงี้ย มันอาจใช้เวลานะครับ อันนี้กราฟ day นะ ฉะนั้นคุณควรจะเล่นหน้า buy นะครับ จะเหมาะกว่า อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เอ เจ นะครับ อ่ะ ต่อไป เอ็น เจ นะครับ เอ็น เจ เอ็น เจ เทรน buy นะครับเหมือนกันนะครับเหมือนตะกี้เนี่ย นะครับ ก็ไม่เกาะไปเรื่อยๆ เกาะแท่งไปเรื่อยๆครับ นี่เป็นการคาดการณ์นะครับอ่า ก็เป็นเกาะแท่งนี้ไปเรื่อยๆ นะครับดูทรงแล้วนะ N เนี่ย N A N ค่อนข้างแข็งนะครับ อ่ะโอเคนะครับต่อมา อ่ะต่อมานะครับ ต่อมา เอ เอ็น นะครับ N เป็น sideway นะครับอ่านี้ไม่เล่นนะครับเป็น sideway trend ขึ้นจริงครับแต่รอก่อนนะ Sto เลื่อนลงล่างด้วย ที ไอ ก็ลงนะครับ ไม่เล่นนะครับ เอ เอ็น sideway ครับงดเล่นนะต่อไป จี เอ็น นะครับ จี เอ็น trend ลงนะครับแดงแดงแดงลงมานะครับเทรนลง รอเล่น sell นะครับ A N แข็งนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของอย่างนี้ครับ การอันนี้กราฟ day นะ นะครับกราฟ day นะครับมันลงมันใช้เวลานะครับ ถ้าคุณเล่น time frame เล็กคุณก็ เทรดตาม time frame ใหญ่เนี่ยก็ลงอย่างนี้ไป ก็ค่อยเกาะไปนะครับ ประมาณนี้ นะครับประมาณนี้ อ่ะโอเคนะครับต่อมา เอ่อ จี เอ็น นะครับ จี เอ็น เทรนลงนะครับ N แข็ง นะครับ N แข็ง นะ N แข็งก็จะเป็นเทรนอย่างนี้ไปนะครับ เนี่ยมันค่อยๆเกาะค่อยๆเกาะมานะครับ อาจจะลงใช้เวลานะครับผมมองเป้านะอาจจะอยู่ที่ตรงนี้ นี่หรือเปล่าไม่แน่นะ นะครับแต่สุดท้ายมันลงมันอาจจะกินกินเวลาหลายวันนะครับ เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเนี่ยมันอยู่ที่ข่าวข่าวมันกระตุ้นนะ มันก็เป็นอย่างเงี้ยไปนะครับ จี เอ็น เทรนลงนะครับ โอเคต่อมา อี เอ อ่ะ อี เอ เทรนลงนะครับแดงแดงแดงฟ้ามาจริงนะครับแต่ยังไม่จบแท่งยังบอกอะไรไม่ได้นะ คือวันเนี้ยนะครับเรายัง confirm ไม่ได้ว่ามัน sideway นะครับ มองลงอย่างเดียวรอเล่นลงมันขึ้นช่างมันครับรอจังหวะเล่นลงแล้วคุณค่อย sell ตาม นะครับมันก็จะเป็นเหมือนตะกี้เนี่ย นะครับ ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ไป นะครับ ก็เป็นสีแดงใช่ไหม ไว้แบบนี้ไป แต่มีฟ้าสลับแดงมันก็ช่างมันครับอย่างนี้ไป ใช้เวลานะครับลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย นะครับ อ่ะโอเคนะครับต่อมา จี เอ นะครับอ่ะเช่นเดียวกันนะครับ จี เอ เทรนลงนะครับ บางคนได้บอก อ้าว divergence นี่นะครับ อ่าทำ new ทำ new low นะครับ indicator ไม่ทำ new low อ่า มันก็เป็นไปได้นะครับแต่ผมไม่ได้มองอย่างนั้นนะครับ ถ้าเทรนลงเทรนลงก็มองมองเทรนลงนะครับ โอกาสลงต่อ นะ ก็มองอย่างนี้ไป ตราบใดยังไม่มีแท่งฟ้าผมขึ้นเหนือเส้นเหลืองผมไม่มองยังมองเทรนเทรนลงนะ นะครับ นะก็เป็นอย่าง R R เป็นอย่างนี้ไปนะครับลงเรื่อยๆนะถ่ายลงเรื่อยๆนะครับ G A G A เทรนลง นะครับ J มาต่อมาแค่ J แค่ J เทรนขึ้นนะครับ ขึ้นกึ่งกึ่ง sideway ไหมเกาะกรอบนี้อยู่เลยนะครับ ก็มองเทรนขึ้นนะ เทรนขึ้นนะครับ มองมาเทรนขึ้น ก็เป็นสีฟ้าอันนี้นะครับ มันค่อยเกาะไป ก็ค่อยเกาะเกาะเกาะแท่งไปเรื่อยๆครับ อาจจะเป้าถึงนี่เลยนี่นะเป้ามัน ขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆไถเรื่อยๆครับ มันจะเป้ามันอยู่ตรงนี้ หรือเปล่า นะครับงั้นเล่นแต่หน้า buy นะครับแค่ J นะต่อมา UCAD นะครับ UCAD sideway นะเกาะกรอบ นะครับเกาะกรอบนี้อยู่เลย นะครับก็ยังมองเป็น sideway นะครับไม่ขึ้นไม่ลงเลย นะครับไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ sideway นะไม่เทรดนะครับ ไม่เทรดนะต่อไป eCAD นะครับ eCAD เทรนลงนะครับ เทรนลงนะก็กราฟก็จะเกาะเทรนลงเรื่อยๆอย่างนี้ นะประมาณนะประมาณนี้เอากะกะเอานะ คงอย่างนี้ครับ แคทแข็งนะเห็นไหมน้ำมันน้ำมันดีดนะครับแคทแข็ง อ่าเป้าล่างนะครับนี่ อาจจะใช้เวลาหลายวันนะ นะครับ โอเค นะครับต่อมา G cat นะครับ G cat G cat ก็ชัดเจนนะเทรนลงนะแคทแข็ง นะครับก็อย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ ปอนอาจจะสู้หรือเปล่าครับ <laughs> ไม่แน่ใจนะอันนี้ก็แล้วแต่ข่าวปอนนะครับ นี่เล่นตามที่เห็นก่อน นะครับเทน ลง อย่างนี้ นะครับ มองตรงนี้ก่อนนะเป้าตรงนี้ก่อน เนี่ยก่อนก็ได้ นะครับ โอเคนะครับต่อมา อี จี นับ sideway ครับไม่เล่นเห็นไหมเกาะอยู่ในอยู่ในเส้นเหลืองอยู่เลย นะครับมองงดเล่นนะครับต่อไปทองนะครับ ทอง sideway ครับไม่เล่น นะครับอย่างที่เคยวิเคราะห์ไปครับ เมื่อวิดีโอก่อน นะครับทอง sideway ครับไม่เล่นนะครับไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ไม่มีทิศทางนะครับ เทรดไปก็ถือได้ไม่นานนะครับ ต่อไปน้ำมันนะครับน้ำมันเทรนขึ้นนะครับ ขึ้นเรื่อยๆน้ำมันนะครับบ้านเราก็ขึ้นแล้วนะน้ำมันเนี่ย นะครับ คงประมาณนี้ นะครับ เกาะฟ้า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  เกาะฟ้า อาจจะไปแตะเส้น เอ็ม เอ สองร้อยนี่ก่อนนะครับ อ๋อหนึ่งร้อยนะมันกราฟเดย์โทษทีอาจเด้งอาจตรงนี้อาจจะเด้งสักทีหนึ่ง นะครับอาจจะเด้งเด้งเด้งสักทีหนึ่งนะอาจจะย่อนะแล้วขึ้นต่อ นะครับน้ำมันเทรนขึ้น นะครับ อ่ะโอเคนะครับคราวนี้สรุปนะครับสรุป นะครับตัวที่น่าเล่นนะครับตัวที่น่าเล่นนะครับก็จะมีนะครับ ก็จะมีนะครับ มี จี แคท นะครับ Sell นะครับ อี แคท นะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจดไว้ให้แล้วกันนะครับ ก็จะมีอะไรนะ อี แคท นะครับ อี แคท นะครับ แคท J นะครับ จี เอ นะครับ อี เอ นะครับ นี่เลือกตัวที่มีเทรนนะ จี เอ็น นะครับ อี เอ็น นะครับ เอ็น เจ นะครับ เอ เจ นะครับ ยู เจ นะครับ อ่ะ จี ยู นะครับ จี ยู นะครับ อ่ะนี่คือสรุปนะครับตัวที่น่าเล่นณตอนเนี้ย นะก็จะมีตามนี้นะครับคุณก็ลองไปดูดูแล้วกัน นะครับทิศทางก็ตามที่ บอกไปตะกี้นี้นะครับนี่คือ trend day ตัวตัวที่มีเทรนนะครับคุณอาจจะเลือกก็ได้ครับเล่นแค่บางตัวนะครับแต่ผมมองแล้วเนี่ยนะครับชุด J น่าเล่นสุดแล้ว ยู เจ เอ เจ เอ็น เจ นะครับพวกเนี้ยนะครับน่าเล่นแค่ J เนี่ย นะครับชุด J เนี่ยน่าเล่นนะดูมองว่า J มันจะอ่อนนะครับ นะ อ่ะชุด J นะครับแล้วก็กับชุดชุด O กับชุด N ด้วย นะครับ เนี่ยน่าเล่น อ่ะโอเคครับ เดี๋ยววิดีโอมันยาวนะโอเคก็ไว้ต่อวิดีโอหน้า เอช สี่ นะครับ ก็สวัสดีครับ